สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งครับตอนนี้เรามีโอกาสดีมากันที่ CG 400 เรามาเปลี่ยนลมยาง เรามาเติมลมมาเปลี่ยนยางมาเปลี่ยนล้อแม็กเราไม่ได้พู
มาทำอะไรกันแน่ ตกลงมาทำอะไรเนี่ย
ดอ้อมๆเลยแล้วกัน
เอาตรงๆดีกว่ามันอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ย
เอาตรงๆมันอยู่ตรงนี้แล้ว BYD กับ Seal ที่นี่แจ๊สสวัสดี
แจ๊ดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้ต้องบอกนิดนึงใครที่สนใจเรื่องของรถไฟฟ้าบอกแล้วตอบโจทย์แล้วกับแจ๊ส CG 400 แล้วเจอกันทริปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ย
ยังเดี๋ยวตอนนี้บอกเลยนะว่าใครที่สนใจเรื่องของรถไฟฟ้ายานยนต์เรื่องของอุปกรณ์การแต่งรถมีช่องแล้วใช่ไหม
มีช่องแล้วเป็นของตัวเอง
เฮ้ยยินดีด้วย
คนโลภโห เยอะสัตว์
เป็นล้าน
ร้อย
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่สนใจเรื่องของรถไฟฟ้าต้องบอกนิดนึงทำอะไรบ้างในช่อง
ในช่องเหรอส่วนมากเราก็ไลฟ์สไตล์การของเล่นของเรา รถร้านรถเราโชว์รูมรถเรา
อือฮึ อ่าฮะ
ร้านพี่ชายเรา
ติ่มซำ
ติ่มซำเรา
เรา ผมพยายามเข้าไปขอซื้อหุ้นนะไม่ขาย
ใช่
นี่ไฮโซอย่างเงี้ย
เป็นไงล่ะขายไม่ออกเลยตอนเนี้ย
น้อย ถ้าให้หุ้นก็จบแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเราวกกลับมา
เดี๋ยว เอาหุ้นเลยไหม
<laughs> แหมตอนเนี้ยพอเงียบบอกน้าแมนเอาหุ้นเอาโอ้โหรีบเลยเพราะฉะนั้นวกเข้ามาวันนี้เราอยู่กันที่ CG 400 หรือว่า BYD
BYD CG
CG
ประดิษฐ์มนูญธรรม
หรือก่อนขึ้นสะพานข้ามวัชรพลอยู่ฝั่งนี้ก่อนติดกับปั๊มน้ำมัน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ใครที่สนใจเรื่องรถไฟฟ้าวันนี้น้าแมนพามาเจาะลึกกับตัวซีลที่แปลว่าแมวน้ำป่ะ
ใช่แล้วพี่เอาสว่านมาเปล่า
ทำไมอ่ะ
เจาะไง
บอกเองนะเดี๋ยวไปเอามาวิ่งมาเจาะได้ป่ะ มีสว่านไฟฟ้าในรถเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาแล้วในยุคของโลกที่เป็นคำว่า
<laughs>
ไฟฟ้า
รถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามันมาจริงๆพี่
ใช่มันมา
ใช่จะดูอะไรมั่ง
ภายนอกกันเลย
ภายนอกเหรอเดินวนรอบ
เราพูดได้ไหมเราพูดได้ไหมว่ามันคล้ายรถอะไรมันคล้ายรถสปอร์ต
ๆมันเป็นกึ่งสปอร์ตดีกว่าตอนนี้
อ่าฮะ
มัน Seal เนี่ยมันคือรถที่จะมาฆ่าเทสลาโมเดล 3 เลยนะ
คุณกล้าพูด
พูดเลยตรงนี้เลย
คุณกล้าพูดเหรอ
ผมก็กล้าอยู่นะเพราะว่าไอ้ที่คำว่าฆ่าของผมเนี่ย แม่งราคาก็ฆ่าแล้วอะ
บอกได้ไหม
บอกคร่าวๆคร่าวๆตัวท็อปสุดของ BYD Seal เนี่ย ราคามันต่ำกว่าตัวถูกสุดของ Tesla Model 3 แล้วมันจะไม่ฆ่าได้ไงอะ
ตายแล้ว อย่างนี้เฮ้ยมีราคาพิเศษป่ะ
ราคาพิเศษบอกตรงนี้เลยไม่มี
จบปะเปิดฝากระโปรงเลยปะกูละเหนื่อย นี่
BYD Seal
เฮ้ยโอ้โหมันหล่อ
จอตรงนี้จอกลาง15นิ้ว จอหน้าจอตรงพวงมาลัยเนี่ย10นิ้ว
10 นิ้ว
ใช่
เฮ้ยสัมผัสแบบ
โอ้โห
ไม่ใช่รถขี้กากเลยนะ
ไม่กากแล้วตอนนี้
เฮ้ยคุณภาพวัสดุเขาแบบ
คือเอางี้ดีกว่ารถจีนตอนนี้แม่งมีอะไรใส่นะแม่งใส่มาหมดแล้วตอนนี้
อาคันทาร่าด้วยเหรอ
เกือบ
เกือบหมดแล้ว
ก็เรียกว่าเกือบอาคันทาร่า
แต่มันคล้ายนะ
มันคล้ายความรู้สึกคล้าย feeling คล้าย ดูแล้วคล้าย
อ่าฮะ แต่ต้องบอกนิดนึงเอาเราพูดตรงๆว่าในโลกของ อุปกรณ์หรือการผลิตเนี่ยจีนเขาทำมาเยอะ
ผมว่าเขาผลิตให้กับแบรนด์ดังๆมาจน
เพียงแต่ว่า เซ็น MOU ว่าห้ามบอกห้ามเผยแพร่ต้อ่งบอกนิดนึงนะว่าด้วยของเรื่องความเป็นการโรงงานผลิตก็ต้องถ่าย
อ้าวใช ใช่ใช่
ในของจีนนะ
อืม
ต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีให้จีนด้วย
อืมไม่งั้นเขาจะผลิตได้ไงอ่ะ
ตาม ถูกต้องนั่นคือกฎหมายที่จีนออกมาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยยัดเข้าไปเราไปดูใต้ฝากระโปรงได้ไหม
อืม ได้
ขอดูหน่อย
มันจะมีอะไรอ่ะดึงเปิด
เดี๋ยว เอ้าไม่
ได้เลยเพราะว่ามันเปิดฝากระโปรงข้างหน้าเนี่ยสองแกลกก็แกลกแล้วก็ยกได้เลยไม่มีแล้วบีบ
เอาจริงเหรอเฮ้ยเมื่อกี้ไปทำ
ไม่มีหมดยุคหมดยุค
อ๋อก็คือดึงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แล้วอันนี้
เฮ้ยเครื่องไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเครื่องหาย กูเคยเล่นอย่างเงี้ยโดนเขาด่าไปทีนึงแล้ว เอ้ยมันกล่องมันน้อยไง
ข้างล่างมันเป็นมอเตอร์อยู่ตรงนี้
อ๋อ
เขาบังตรงนี้
อ่ะฮะ
แต่ข้อดีของที่วันเวลาที่มันมีมอเตอร์มันอยู่ต่ำมาก
ต่ำ CG
ใช่มันก็เลยเหลือช่องตรงนี้เขาทำเป็นห้องเก็บของ
จริงๆแล้วอย่างที่รู้ว่าแจ๊สก็แข่งรถยนต์อยู่แล้ว
อืม
เรื่องของคำว่า CG ถ้ายิ่งต่ำยิ่งได้เปรียบเหมือนโกคาร์ท
ใช่
ใช่ไหม
CG 0400 เหรอ
ร้านนี้ก็อย่ามาเลยนะ
ไม่ใช่ CG ต่ำ จุดศูนย์ถ่วงต่ำ
Gravity Center
คือ
Center Gravity เนี่ยต้องเรียก
ยิ่งต่ำยิ่งดี
ใช่
ยิ่งมีของน้ำหนักอยู่ข้างบนสูงๆเวลา
มันโยน
เลี้ยวมันก็โยกไปโยกมา
เพราะฉะนั้นนี่คือเฮ้ย
ข้อดี
ข้อดี
มองไม่เห็นอะไรเลย
แล้ว
ปิดเลยนะ
อ๋อ
ขอบอกว่าปิดพึบลงมาแรงๆจริง
บ้าไอ้เหี้ย ยังไงนะ
แล้วไอ้นี่นะปิดเนี่ยมือลองดูดิ
ไม่เอา
เฮ้ยมันเด้งกลับขึ้นมาเลย
ไม่เชื่อ แจ๊ดกูไม่เชื่อมึง
ดูนะเหรอ แม่งต้องปิดแบบนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะมันมีโชคไงแล้วตรงเนี้ยทุกอย่างมันรองรับ การทำงาน รับแรงได้เลย
อ๋อเหรอ
คือปิดเบาๆอาจจะไม่ปิดก็ได้
อ๋อ
แต่ปิดแรงๆแล้วรู้สึกว่ามันแน่นแล้วมันรับแรงการปิดลงมาอย่างเงี้ย รับได้แล้ว
แต่ผมบอกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมพามาดูอะไรข้างในเฮ้ยชอบเกียร์ว่ะ
เฮ้ยเกียร์แม่งโคตรสวย
เออเกียร์สวยมากเนี่ยเกียร์โคตรสวย กลิ่นหอมรถใหม่
เมื่อกี้นี่คนติดฟิล์มมาตดไว้เปล่าไม่รู้
มีชาร์จ wireless charger 2 อันใช่ปะ
Wireless Charger มี2อัน
ฮะ
คือตอนนี้ที่จะมี Wireless Charger 2อันนี้มีน้อยมาก
ใช่ส่วนใหญ่จะมีอันเดียว
ใช่ใช่ใช่
นี่เขาใส่มาแบบไม่กักเลยนะ
ไม่กักไม่มีใส่มาทุกอย่างเทคโนโลยีทั้งหมดทุกอย่างที่มี
อุ้ยล้อ19เลยเหรอ
ล้อ19แล้วรถจีนนะป่กติให้ยางจีน
เย ใช่
Continental ครับตัวนี้
ไอ้ยา สุดยอดเลยว่ะ
อย่างดี
อันนี้เปลี่ยนแม็กได้ไหม
จริงๆก็เปลี่ยนได้นะ
ต้องเฟี้ยวหน่อย
ต้องเฟี้ยวเอาแล้วแต่ความสไตล์แล้วคราวนี้
ถุงลม
ไม่ลม
เป็น
เป็นอะไรวะเนี่ย
โชคไฮดรอลิก
โชคอะไรไฮดรอลิก
ใช่
ไม่มี โช้คปกติอะ
โชคปกติ
โช้คถ้าจำไม่ผิดนะข้อมูลอาจจะไม่แน่น
รถเพิ่งมา
รถเพิ่งมา
เราก็มาใส่ก่อนซึ่งจริงต้องบอกหลังบ้านนะว่ารถเพิ่งมาแล้วก็
ใช่
เราถ่ายกันก่อนที่จะเปิดเขาเรียกไงก่อนที่จะเปิดราคาด้วย
นิดนึงนิดนึงเกือบแล้วกำลังจะเปิดราคาแล้วกำลังจะเปิดราคาแล้ว
แต่คนที่ดูวันที่เรา ออนตอนนี้ ราคาออกแล้ว
อ๋อราคาออกแล้วราคาออกแล้ว
แต่เราก็เฮ้ยแล้ว มันโด่มาอย่างนี้เลยไอ้ที่เปิดมือถือมือเนี่ย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวนี้แม่งเป็นอย่างนี้หมดแล้ว
โหเกะกะชิบหาย
แต่เวลาดับรถหรือออกรถปุ๊บมันฟืบกลับเข้าไปเลย
เฮ้ยเหมือนเบนซ์เลยนะ
ใช่
EQS ใช่ไหม
ใช่ เทสลาก็เป็นแบบนี้ป่ะ ไม่เหรอ
เทสลาก็แค่ดึงขึ้นป๊อก
อ๋อเหรอลองดูไหม
ลองล็อกดูลองล็อกดู
ล็อกปุ๊บ
เฮ้ย
อ๋อ แม่งเข้าไปเลยเปิดปุ๊บ
ใส่ที่ เยโดอุ้ยหล่อจริงว่ะ
หล่อจริง
หล่อหล่อหล่อโอ้ยนี่หล่อเลยอ่ะอันนี้ยอมรับ โอ้ยสุดยอด
ทุกคันจะมาเป็นภายในดำหมด
อ้าวเลือกไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ต้องเลือกแล้วผมว่า คนไทยชอบอะไรที่เรียบง่ายเรียบหรูสะอาด
แต่เอาตรงๆนะมีสีที่เข้าตาคือสีดำกับสีบรอนซ์ไอ้สีขาว ผมแนะนำให้ซื้อคนละคันสีดำกับสี
ใช่คนที่อยากได้เนี่ยซื้อ2คันคันละสี
สีดำกับสีขาวพอจบ
ซื้อไปทำไม
ก็ไม่ต้อง wrap สติ๊กเกอร์ไง
เออจริง
พอเช้าเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนคัน
จริง
สองคันนี้ ไม่ถูกกว่ารถยุโรปเลยนะ
2คัน ก็ BM ได้คันเดียวเอง
ไอเดียดีนะ
ซื้อ2คัน
อ่ะฮะ
ใช่แล้วก็คันหนึ่งไว้จอด
อ่ะฮะ
คันหนึ่งไว้ใช้
อ่ะฮะ
มีไปทำไม
โห
อยากจะให้ดู
แล้ว
legroom ข้างหลังดีกว่า
อ่ะฮะ
พี่ลองนั่งพี่ตัวสูงเท่าไหร่
187
187ลองนั่งดูดิ
โคตรชอบเลยกระจก panoramic
ใช่
เฮ้ยโอ้โหบานเบ้อเร่อเลยอะ
บัตรมันเต็มหลังคา
เฮ้ยสวยอะชอบอันนี้ชอบโอ้โหนี่ดู material นี่ก่อน นี่มันซุปเปอร์คาร์นะ
ใช่
เบาะหลังซุปเปอร์คาร์เลยนะ
รูไว้ทำอะไรนะ
สวัสดีตัวเอง
ฮะ
ไว้เคลียร์หลังกัน เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเบรกเฮ้ยเฮ้ยเบรก
ไม่เบรกกระชากคอ <laughs> เฮ้ยแต่ต้องบอกนิดนึงว่าเฮ้ยผมชอบเลยกระจก panoramic เปลี่ยนสีได้ไหม
เปลี่ยนสีไม่ได้
เปลี่ยนสีไม่ได้แต่เขาเข้มอยู่แล้ว
เขาเข้มอยู่แล้วเมื่อกี้นี้ผมออกไปลองขับกลางแดดมา
เฮ้ยแต่หัวผมเหลือเยอะ
ใช้ได้เลย
ผมสูง187เฮ้ยใช้ได้นะถ้าคนตัวเล็กหน่อยก็
นี่คือข้างหน้าถอยมาเยอะมากนะ
เขาถอยมา นี่เขาถอยมาจะสุดอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
แต่ถ้าถามว่านั่งกันตรงๆผมก็สบายเลยนะ
ใช่
เฮ้ย แจ๊ด จองเลยได้ไหม
ได้รับวันนี้เลยไหมล่ะ
เขาเปิดยังล่ะ
ก็
อีกหลายวัน
อีกแป๊บนึงอ่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้รถมาแล้ว ได้ข่าวว่าจองก่อนได้ก่อน
จองก่อนได้ก่อนครับ
จองทีหลัง
ก็ได้ทีหลัง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาตอนนี้คือรถโคตรดี
ใช่
เฮ้ยวันนี้ที่ตรงจบ
พี่รู้ไหมว่ามันกี่แรงม้า
กี่แรงม้า
530แรงม้า
530 ขนลุกขน
ขับ 4 ขับ4ด้วยนะ
Dual motor เหรอ
Dual motor
0 103.8
เอ้ยรู้นี่
รู้แอบศึกษาเล็กน้อย
<laughs>
ป้าไปแล้ว
บ้าไปแล้ว
เฮ้ยรถขนาดนี้ราคานี้ ตายตาย
ตายตายตาย
ไอ้ที่กูโลเลแล้วตอนกาดต้นปีซื้อเทสลาไง
อ๋อจบ คนที่กะซื้อต้นปีเทสลาเนี่ย จบ BYD ที่ CG ด้วย
ฟังก์ชันของเขาบอกว่ามาเยอะเหมือนกัน
อืม
แต่เราก็ยังไม่รู้เพราะว่าวันนี้เปิดใหม่เลย
อืม
รถเพิ่งมา
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เลยพามาดูว่าคร่าวๆกันก่อน
อืม
แต่สวยนะผมมองแล้วผมชอบโฉบหน้ามันคือสปอร์ตจ๋า
ใช่
ความเป็นสปอร์ตโคตรสปอร์ตเลย ท้ายดุดันแล้วใครที่ผมแนะนำเลยนะส่วนตัวเลยให้ซื้อสีดำ
ทำไมอ่ะ
หล่อ
<laughs> ไปไม่ถูก
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดถ้าไม่ดำก็ขาวเลยนะอันนี้ส่วนตัวแต่บรอนก็เป็นดูแลง่ายหน่อยไม่ค่อยสกปรกแต่ดำก็ดูแลเยอะแต่ที่นี่เขาก็มีดูแลอยู่แล้วนี่
ครับ อืม มีดูแลครบครับครบ
สบายสบาย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโคตรชอบเลยอ่ะ มัน
ต้องโดนอ่ะ
เอาไงอ่ะ
ไปจัดไฟแนนซ์
ดาวเท่าไหร่เนี่ย
ดาว25
ดาว25
รถมันราคาเท่าไหร่วะ
อุ้ยไม่กี่ตังค์เองวะ
ไม่กี่ตังค์
ผ่อนเดือน
ก็
ถ้าดาว25ก็เดือนหนึ่งไม่กี่ตังค์เองวะ
20,000นะมั้ง
ป้าผ่อนถูกกว่าเหรอ ผ่อนถูกกว่ารถนู่นอีกเหรอ พี่
ดอกเบี้ย 1.88
1.88 รู้ผลภายในหนึ่งวัน
15 นาทีก็รู้ผลแล้ว
เฮ้ย
จริง
อ้าวปะงั้นเดี๋ยวเราไปจองกันดีกว่า
จริงๆครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้น
ขอบคุณครับน้าแมน
ขอบคุณครับเพราะวันนี้ก็ยังไงก็พามาดูแค่นี้แหละรีบๆอยากให้ดูไวๆจะลงถ่ายไว้แล้วจะลงก็ไม่ได้เพราะเขาขอ ราคายังไม่มา
ราคายังไม่มา
แต่เป็นคนที่รู้แล้ว
ใช่
เท่าไหร่นะ <laughs> เพราะว่าวันนี้ที่เราดูอยู่เนี่ยก็คือ เราถ่ายก่อนหน้านั้นไม่สามารถบอกราคาได้
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจต้องมาที่
CG BYD CG เรามีที่ประดิษฐ์มนูธรรมลำลูกกาและก็รามคำแหงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวลำลูกกาที่กำลังจะเปิดด้วยนะ
เปิดแล้วดิเปิดอยู่แล้ว
กูผ่านทุกวันเลย
เปิดอยู่แล้ว
ผ่านทุกวันเลยแถวบ้าน
เหมือนปิดอยู่เหรอตายห่าโทรไปบอกลูกน้องก่อน
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยู่มีทุกที่แล้วตอนนี้ใครที่สนใจนะผมบอกเลยว่ารถไฟฟ้ามาแรงตอนนี้ใครใช้ก่อนได้ดีก่อน แล้วอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะทำ rooftop โซลาร์เซลล์ เท่ากับเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จ
โอ้โห
เป็นคนที่ดูรักโลกมากแต่เปล่าหรอกถ้าลงทุนทีเดียว เสียตังค์น้อย
โอเค
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณแจ๊ส cg 400 ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่
และอย่าลืมไปติดตามนะช่องเขามีด้วยเนี่ยช่องเนี่ย
ช่อง cg0400 นั่นแหละ
ส่งรูปให้ด้วยนะ
คนเขาน้อยเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้นะครับ
นะสงสารตัวกูเองเนี่ย
<laughs> สงสารผมด้วย
กูต้องไปหาตังค์ซื้อรถอีกเนี่ยอยากได้รถไฟฟ้า
ต้องซื้อแล้ว
ปั๊บ
ไปจอง